โคนมันโตแต่ปลายมันเรียว
ครับ
อีกแบบหนึ่ง
มัน
ไปทำบันไดน่าจะดีไหมหรือว่าไม่แถวนี้ไม่
ก็ได้ครับ ก็ได้ถ้าถ้าถ้าไม้ถ้าไม้แปลงนี้ได้
ทำบันไดเนี่ยเรามองเลยว่ายังดีเลยเนี่ย
เพราะว่า โคนโคนมันไม่โตมากเหมือนแปลงอื่น
เออไม่คือเราไปมองเห็นแล้วคนที่เขาทำบันไดนี่นะแต่แบบนี้เราเหมาะมากเลย
ครับ มองมากเลยครับ
เออเหมาะมากเลย
ทำสักหกเมตร
เออ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมาอยู่แถวแถวสระแก้วครับ ตรงนี้อันนี้เจอกับลุงอำนาจนะครับอำนาจไผ่เมืองจันทร์นะครับเป็นเสียอำนาจ
เป็นท่าเกษมก็แล้วกัน ครับสวัสดีครับ
อ่าตรงนี้เขาเรียกอะไรนี่
น่าเป็นท่าเกษมครับ
ท่าเกษมนะ อันนี้เรามาดูไม้นะครับตอนนี้ไม้ที่เราจะตัดนี่ของนี่คุณอำนาจมาตัดเนาะ
ครับ
อ่าอันนี้ความยาวเท่าไหร่ครับนี่
ใช้อยู่เจ็ดเมตรแปดเมตรนะครับ
เจ็ดถึงแปดเมตรนะโอ้ไม้ไซส์นี้กำลังสวยเลย
ครับ ใช้กลางใช้กลาง
ฮะ
ใช้กลาง
อ๋อไม้ไซส์กลางนะเขาเอาไปใช้งานอะไรเจ็ดถึงแปดเมตรนี่
ครับ ตัวนี้ผมจะไปลำไยครับ
โอ้ไปลำไย
อืมไปลำไย
เจ็ดถึงแปดเมตรนะ
เราหาแทนไม้เลี้ยงไม้เลี้ยงขล่มมันหาไม่หาไม่ได้เอาตัวนี้แทนได้
อ๋อแต่ไซส์แต่ไซส์นี้ก็กำลังสวยเลยเนี่ยใหญ่กว่าด้วยสีสวยด้วย
ครับครับสวย ครับ
อันนี้อ่าไปส่งไกลไหมทองทองทองถามเจาะลึกหน่อยว่า
ครับแถวพงพงน้ำร้อนครับ
โอ้โป่งน้ำร้อนนี่ถ้าส่งถึงที่ถึงห้าสิบบาทไหมเนี่ยอย่างนี้
อยู่ประมาณนะครับ
อ่าส่งถึงที่นะ
ครับ
อ่าโอเคอันนี้ก็คือเผื่อใครสนใจจะได้อ่าให้ให้รู้ว่าคุณอำนาจมีแบบนี้ส่งด้วยมีมีไผ่ตัวนี้ด้วย
ครับ ครับ
อ่าลำไยนี่นะเวลาเขาจะ ค้ำเนี่ยเขาเปลี่ยนทุกปีไหมพี่อำนาจรู้ไหม
ถ้าไม้ ซางหม่นนี่สองปีได้อยู่สองปีอยู่
อ่ะ ได้สองปีแล้วเปลี่ยน
เปลี่ยน
อ๋อ
ไปเลี้ยงก็ประมาณสองปีเหมือนกันครับ
เลอ
ครับ
ไซส์นี้ความโตเนี่ยพูดพูดพูดอยากจะรู้ขนาดดูอะไรหน่อยเขาเรียกว่าเมื่อกี้บอกว่าไม้ขนาดกลางเหรอ
เบอร์ใช้กลาง
ไซส์กลางขนาดกลางอันนี้ความโตถ้าเกิดเราไปเทียบเป็นนิ้วไปที่สองนิ้วได้ไหมนี่หรือสองนิ้วกว่า
สองนิ้วประมาณสองนิ้วสองเซนสองนิ้วครึ่งไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อสองนิ้วสองเซนถึงสองนิ้วครึ่งประมาณนี้นะแต่ความยาวนี่ตกประมาณเจ็ดเมตร
ครับ ครับ
สูงสุดนี่ถึงแปดไหมหรือว่าเอาแค่เจ็ด
เอาแค่เจ็ดพอ
เอาแค่เจ็ดนะอันนี้เรามองภาษาของลุงนี่นะคล้ายๆเหมือนไม้หางหนูเนาะ
ปลายไม่เรียว ครับไม่ทางหนู
เออมันโคนมันโตแต่ปลายมันเรียว
ครับ
อีกแบบหนึ่ง
มัน
ไปทำบันไดน่าจะดีไหมหรือว่าไม่แถวนี้ไม่
ก็ได้ครับ ก็ได้ถ้าถ้าถ้าไม้ถ้าไม้แปลงนี้ได้
ทำบันไดเนี่ยเรามองเลยว่ายังดีเลยเนี่ย
เพราะว่า โคนโคนมันไม่โตมากเหมือนแปลงอื่น
เออไม่คือเราไปมองเห็นแล้วคนที่เขาทำบันไดนี่นะแต่แบบนี้เราเหมาะมากเลย
ครับ มองมากเลยครับ
เออเหมาะมากเลย
ทำสักหกเมตร
เออหกเจ็ดเมตรนี่ถ้าเกิดไม้ทางประจินขาดนี่นะตัวนี้สวยเลยเนี่ย
ครับ
ทำบันไดยังดีเลยไอ้นี่แปลงนี้อ่าสัมภาษณ์เจ้าของก็คือเราไม่รู้เนาะเอาสัมภาษณ์คุณอ่าอำนาจแทนแล้วกันรู้ไหมอายุมันเท่าไหร่นี่
ปลูกประมาณห้าหกปีครับ
หกปีเนาะ
แต่พื้นที่เขาดินไม่ดีมันดินลูกรัง
อ๋อดินลูกรัง
ถ้าถ้าห้าหกปีมันโตกันแต่ว่าผมตัดรอบรอบใช้ใหญ่ไปแล้ว
อ๋ออันนี้รอบที่เท่าไหร่เนี่ย
รอบสอง
อ๋อคือเอาใหญ่นี่แยกไปแล้วทีหนึ่ง
ผมเออเออผมตัดไปแล้ว ได้
นานหรือยังสองปีสามปีที่แล้วหรือเท่าไหร่
ประมาณ เดือนกว่า
อ๋อขายขายอันนี้รอบนี้รอบที่สองแล้ว
ครับ
อ่ารอบนี้นี่โดยประมาณนี้แปลงนี้เขาเขาเอาจำนวนก่อนเขาปลูกประมาณกี่ไร่พอรู้ไหมห้าไร่สิบไร่ถึงไหม
ประมาณ ประมาณประมาณไม่ถึงประมาณห้าหกไร่นะครับ
ห้าหกไร่นะห้าหกไร่ก็ประมาณห้าร้อยกอโดยประมาณ
ครับครับ
เออเดี๋ยวเราไปได้ดูกันในอีกทีแล้วเราเราดูในกอเราคุยในกอนี้ก่อนเนาะ
ครับ
อันนี้วันนี้คาดว่าในแปลงนี้อ่าคุณอำนาจประเมินว่าได้ประมาณเท่าไหร่ถึงห้าร้อยลำไหมหรือเกิน
ผมจะตัดอยู่พันลำ
อ๋อพันลำเฉพาะแปลงนี้นะหรือหรือทุกแปลง
ครับ แปลงนี้
อ๋อโดยประมาณจะเอาพันลำ
แต่ได้ว่าออเดอร์มันมาอยู่สามพันลำ
อ๋อแต่เราเอาทยอยหาไปเรื่อยๆแปลงนู้นแปลงนี้นะ
ครับ
อ่าตอนนี้ไม้หน้าฝนมันก็คือถ้าเกิดเป็นไม้นี่เราตัดได้ทั้งปีหรือไงไอความรู้สึกของลุงน่ะเดิมๆเรานึกว่าจะตัดหน้าแล้ง
มัน มันถ้าตามปกติผมก็ไม่ก็ไม่อยากตัดหรอก
อ่าอ่า อ่าอ่า
เพราะว่าถ้าเราตัดตัวนี้ไปตัวที่ออกใหม่มันจะไม่มีที่พิงมันจะโค่น
อ๋อเหรออ่ะไปดูไปดูกันอ่ะไปเดี๋ยวไปดูในในแปลงแล้วก็คุยไปด้วยเลยว่า
มัน มันมันอยากให้เอาออกคัดออก
อ๋อคือเขาจะได้เหมือนว่าสางนะ
ครับ
ภาษาเนี่ยคือสางระยะออกบ้างนะ
ครับ เนี่ย
อ๋อแต่ไม้กำลังออกหน่อเลยนะ
ถ้าออกนอถ้าเป็นแปลงอื่นเขาจะไม่ให้ตัดเลย
เลย
แต่ที่นี้ถ้าเราตัดออกหมดตัวนี้จะไม่มีที่พิง
มันจะโค้งหรือไง
โค้งออกโค้งไปเลย
เออเหรอ
ถ้าลมปุ๊บจะเสียไม้หมดเลย
อ๋อ เออแต่เขาก็ยอมไม่ทำนะ
คือก็ยอมไม่ทำ
เออเออนี่ดูได้ประมาณนี้ถ้ามองด้วยสายตานี่นะก็ออกหน่อสองสามสามเลยเดี๋ยวประมาณนี้เนาะ
ครับ
สามนี่สามนี่ โดยประมาณนะ
ถ้าผมตัดไซส์ใหญ่ไปแล้ว ไซส์กลางไม่ต้องไม่ตัดกำลังดีเลยมันจะมีที่พิงมันจะแม่ไม้จะไม่เสีย
เออนี่นะ อ๋อที่ตัดไปแล้วความโตโดยประมาณเท่าไหร่หรือว่า
ก็ หน้า
ไล่ๆกัน
หน้าสามขึ้น
อ๋อหน้าสามขึ้น
ครับ
ได้เยอะไหมหรือว่าสักประมาณห้าร้อยลำถึงไหมหรือไม่ถึงอ่ะ
ได้ไป ประมาณหก ร้อยเจ็ดร้อยนี่แหละ
โดยประมาณนะเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ เดือนที่แล้ว
อ่าอันนี้เราศาสตร์ดูคร่าวๆก่อนว่าผมดูแล้วนะประมาณหน่อออกใหม่นะประมาณสามสองสามนะนี่ขนาดว่าดินไม่ดีนะ
ดีไม่ดี
เออแต่เขาก็มีระบบน้ำนะแต่ว่าคงไม่ได้ดูแล
ครับ
เออไม่ได้ดูแลเดิมๆน่าจะปลูกยูคามั้งเห็นยูคาอยู่ตรงนี้
ครับครับ
เดิมๆเนี่ยนะ
เออ
ระยะปลูกก็คงจะสี่คูณสี่นะมั้งเนี่ยดูคร่าวๆเนี่ย
ครับสี่คูณสี่
เออน่าจะสี่คูณสี่นะ โอ้อ่าอ่าเราก็จะดูสภาพพื้นที่ก่อนแล้วเดี๋ยวรอนั่นๆตอนนี้ที่ได้แล้วนี่คือมากันวันนี้คนตัดสี่คนเหรอ
ครับ
สี่คนนี่โดยประมาณนี่ถึงครึ่งวันหรือเปล่าหรือว่าเมื่อเช้ามาตอนกี่โมงนี่
ถึงเกือบสามโมงแล้วครับ
เหรอนี่ก็เลยจะมองว่าครึ่งวันนี้ได้ไปแล้วนี่ตกนี่เท่าไหร่นี่สองร้อยถึงไหมนี่
มาจะให้ได้ห้าร้อยลำวันนี้
วันนี้นะ
ครับ
อ๋อวันนี้ประเมินไว้ไว้ห้าร้อยลำ
ครับ
เนี่ยโดยประมาณนี่ก็กะกองหนึ่งนี่รู้ไหมนี่นี่ครึ่งวันนี้ได้ไปแล้วสักสามร้อยถึงไหมนี่ ไม่ถึงมั้งนี่
ไม่ถึงหรอกครับประมาณ
สองร้อย
ห้าหกสิบ แต่ว่าคนงานมันทำถึงเย็นเลย
อ๋อทำถึงเย็นเลยนะ และต้องไปส่งเขาด้วยอยู่ทางนั้นแสดงว่าผมก็ต้องวางแผนว่า ให้ให้คุณอำนาจกลับไปบ้านแล้วไปอยู่แปลงโน้นอีกทีหนึ่ง
ครับ
ถึงจะไปด้วย
คำๆไปผมว่าผมก็จะขึ้นไปให้เขาสองร้อยก่อน
อืม เหรอ
สองร้อยใส่ปิกอัพอ่ะ
อ่า อ่าเรามาดูกันครับในนี้ไม้สวยๆเลย โอ้ไซส์นี่สวยมาก อ่าดูแปลงนะครับนี่ อ่าเขาเริ่มงานกันแล้วมั้งนี่ อ๋อนี่ใช้เครื่องนะนี่ดูจากลักษณะนี้ใช้เครื่องหมดเลยก็ไม้แก่เขาเลือกไม้แก่แต่ทีนี้มันไม่ถึงขนาดว่าแดงแป๊ดนะ
ถ้าแดงเป็นในตรงนี้ราคา
อ่าอ่าแต่อย่างนี้ไซส์อย่างนี้ไปค้ำอะไรทุเรียนลำไยเอ๊ะส่วนใหญ่จะเป็นลำไยใช่ไหม
เป็นลำไยทุเรียนก็พอได้
เหรอ อืมเมื่อกี้บอกไปส่งอะไรเมื่อกี้ฟังอีกทีดิ
ลำไยครับ
ฮะ แสดงว่าจากนี้ไปก็ประมาณสักร้อยร้อยลู
เจ็ดแปดสิบโล
โอ้เป็นแปดสิบโลอืม เวลาเราขึ้นส่งปกติก่อนไซส์นี้นะปิกอัพหรือว่าสิบล้อ
แล้วแล้วแต่ลูกค้าต้องลูกค้าสั่งมาสามร้อยก็ไปปิกอัพ แต่ที่ลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งสั่งมาหกร้อยผมจะทยอยเอาปิกอัพไปเที่ยวเที่ยวละสองร้อยลำสะดวกกว่าอีกเจ้าหนึ่งก็เขาจะอัดไปพันห้า
อ๋อมันสะดวกกว่ามั้ง เหรอเป็นเป็นสิบล้อหรืออะไร
เป็นสิบล้อ
อ๋อสิบล้อนี่ถ้าเกิดไซส์อย่างนี้
กลับหัว
เต็มที่เลยถ้าเกิดเราอัดไปเต็มที่สมมติเขามีสั่งเนี่ยได้ถึงสามพันไหมเนี่ยหรือไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงครับไม่ถึงหรอกน้ำหนักจะเกิน
อ๋อเหรอ
ทีนี้ถ้าใช้นี้ถ้าปลาแปลงเนี่ยโคนโตผมจะปลายเข้าห้าร้อย
อ่า เหรอ คือกลับหัวกันเหรอ
เออกลับหัว
กลับหัวกลับหางกัน
เออกลับหัวถ้าไม่งั้นมันจะอย่างนี้มันมันหัวโคนใหญ่มันจะโต
ให้มันเสมอ เออมันต้องสลับหัวกันแต่อย่างนี้เวลาสลับหัวเวลาตอนลงก็ต้องใช้คนโยนดิ
เออ ถ้าเป็นสิบล้อก็ดำ
โอ้ดำเลยเหรอ
ครับ
โอ้ง่ายเวลาลงลงง่ายนะ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวเราไปดูการทำงานกันป่ะอ่ะเพิ่มหน้าพาพาดูหน่อยเพราะแปลงนี้เขาก็มีไผ่เลี้ยง มีหลายๆอย่าง อ่ะพี่อำนาจถ้าเกิดใครสนใจไม้เผื่อจะเป็นไซส์นี้บอกว่าไปค้ำลำไยนะ ทุเรียนก็ได้ด้วยใช่ไหม ราคาเอาบอกตรงนี้ถ้าเกิดเราไปส่งถึงที่เนี่ยราคายังไงแล้วก็บอกเบอร์ด้วย
ครับ
เผื่อเขาจะได้รู้ว่าเกิดอยากซื้อพี่อำนาจนี่ลำหนึ่งห้าร้อยหรือว่าลำหนึ่งยี่สิบบาทอะไรจะได้รู้
ครับ
อ่ะ ราคาตอนนี้
ราคา ที่ผมจะไปส่งเนาะ
อ่ะ
อยู่มีสี่สิบห้าห้าสิบถ้าเบอร์นี้
เบอร์นี้นะสี่สิบห้าห้าสิบนะ
ครับ ใช้แปดเมตร
ความยาวแปดเมตรแต่ว่าการส่งถึงที่หรือเปล่าสี่ห้าสิบนี่
พร้อมส่งครับพร้อมส่ง
อ่าไม่ไกลนะไม่ใช่ไปส่งโน่นภาคใต้ไม่ใช่นะ
ไม่ได้ครับค่าน้ำมันกินหมด
เออแล้วเราพุบเวอร์ไปก็คือละแวกนี้ไม่ไกลนี้
ครับ ครับ
สี่สิบห้าห้าสิบนะครับอ้าวบอกเบอร์ครับ
ศูนย์แปดเก้าโอ้ศูนย์เก้าสองแปดแปดหกแปดศูนย์หกเจ็ด
อ้าว อ๋อมีหลายเบอร์สิทั้งนั้นน่ะ
ศูนย์เก้าสอง
อ่า
แปดแปดหกแปดศูนย์หกเจ็ดครับ
อ่าอำนาจไผ่เมืองจันทร์
ครับครับครับ
นะ เผื่อใครอยากได้ของนะครับก็มาตามเบอร์นี้เลยนะครับราคาก็ต่อรองกันเองบางทีถ้าเกิดมีจำนวนมากจำนวนน้อยอะไรว่ากันไปแต่ว่าส่งได้หมดเลยนะ
ส่งได้หมดครับ
อ่าจะมากน้อยอะไรร้อยสองร้อยก็ยังส่งนะ
ครับผม
อ่าโอเคนะครับอ้าวหนึ่งหนึ่งอ่าช่องทางเมื่อกี้ก็คืออ่าโอเคนะครับใครสนใจเรื่องไม้ไผ่ อ้าวมีไม้ไผ่อะไรบ้างวันนี้เรามาถ่ายซางหม่นมีอะไรบ้าง
ที่ที่ผมรับซื้อใช่ไหม
อ่ารับซื้อแล้วก็ขายด้วยสิ
นี่ ไม่ลวกไม่เลี้ยงไผ่ชีไผ่ไผ่ชีสุก
ไม่ลวกไม่เลี้ยง ไผ่สีสุก
ครับไผ่ตรง
ไผ่ตรง
เอาหมดครับ
ซางหม่น
สั่งหมด
ห้าอย่างแล้วนะกิมซุงไม่ค่อยเอา
กิมกิมซุงก็เอา
อ๋อกิมซุงก็เอาด้วย
ก็เอาถ้ามันเป็นแปลงให้มันตรงขอให้มันตรง
ใคร อ่ะใครสนใจทั้งขายทั้งซื้อเลยใช่ไหมนี่
ครับ
ทั้งซื้อทั้งขายนะครับเอาเบอร์นั้น
ครับ
อีกทีนึงเอาโทรศัพท์อีกทีนึงเมื่อกี้ฟังเดี๋ยวมึงงง
ศูนย์เก้าสองแปดแปดหกแปดศูนย์หกเจ็ดครับ
โอเคนะคร
คัรับ
บใครสนใจก็ติดต่อกันเองครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ